แผนภาษีด้วย
ค่ะ
เขาจะได้มี return สองจุดเลย มีผลตอบแทน
อ๋อ
สอง จุด ก็คือผลตอบแทนจากภาษี ที่ได้คืนจากกรมสรรพากร
ค่ะ
คือเรื่องของภาษีต้องนิดนึงนะครับ เรื่องของภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า use it
อืมฮึ
or lose it
อืม
คือพูดง่ายๆว่าคุณเสียยังไงอยู่แล้วภาษี โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนเราเสียภาษีไปอยู่แล้ว
ค่ะ
เงินก้อนนี้เราจ่ายให้กับกรมสรรพากรไปแล้ว มันขึ้นอยู่เราตัดสินใจว่าเราจะยอมเสียมันให้กับกรมสรรพากรไหม หรือเราจะทวงคืนมาเพื่อใช้กับตัวเราเอง
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นสมมติถ้าผมเป็นน้องเนี่ยผมก็จะบอกเฮ้ย ถึงแม้ หกพัน บาทดูแล้วไม่เยอะ
แต่
แต่ทวงคืนเถอะ
ค่ะ
นะครับเราก็เอาเงินก้อนนี้ทวงคืนเลย โดยเอาเงินส่วนที่เราเหลืออยู่เนี่ยสองแสนกว่าบาทเนี่ยไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ซื้อ แอล ที เอฟ
อื
นะครับเมื่อเราไปซื้อ
ม
อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ปุ๊บเราสามารถทวงภาษีที่คืนได้จากกรมสรรพากรทั้งหมด
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อือฮึ
แล้วไอ้เงิน หกพัน บาทเราอย่าไปดูถูกมันนะครับ
ค่ะ
เราลองคิดดู หกพัน บาทแล้วมันโตไป ยี่สิบห้า ปี หกพัน บาทนี่เป็นหลายตังค์
ค่ะ
นะครับ แล้วผมก็ลองทำดูว่าน้องคนนี้เนี่ยถ้าสามารถสมมติถ้าลงทุนแบบ อาร์ เอฟ แอล ที เอฟ วางแผนภาษีจริงเนี่ย เชื่อไหมครับว่า นับจากปีนี้ไปจนถึงปี ห้าเก้า
ค่ะ
เขาจะไม่ต้องเสียภาษีให้กรมสรรพากรเลย
โอ้
แล้วเงินที่เขาได้จากภาษีกลับมาเนี่ยเขาสามารถไปลงทุนสร้างผลตอบแทนได้เรื่อยๆ
มากขึ้นด้วย
ครับเพราะฉะนั้นผมก็ลองทำดูว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย โอเค ถ้าน้องเขาทำตามแบบที่เราแนะนำเขาจะมีพอร์ตเพิ่มอ่ามีพอร์ตเพิ่มก็คือพอร์ตจาก
ค่ะ คือซื้อแอล ที เอฟ
เจ็ดแสน เดิม
ค่ะ
พอร์ตจาก อาร์ เอฟพอร์ตจาก
อืม
แอล ที เอฟ ที่มันโตไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วยังมีพอร์ตจากภาษีที่เขา save อีก
อื
คือได้ภาษีมาเอาภาษีไปลงทุนต่ออีก
ม ไปลงทุนต่อค่ะ
อ่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูจากสไลด์ตรงนี้น่าจะมีขึ้นนะครับอ่าจากสไลด์ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
พอร์ตมันจะเป็นอย่างนี้ จากเดิมนี่นะครับที่อายุ สี่สิบ
ค่ะ
เขาจะมี พอร์ตของเงิน เจ็ด ล้านบาท ตัวเลขเดิมเนี่ยพอร์ตของเงิน เจ็ด ล้านบาทอยู่ที่ประมาณ สาม ล้าน
เจ็ดแสนบาท
เอ้ยเจ็ดแสนบาทจะอยู่ที่ประมาณสามล้านนะครับ
ค่ะอยู่ที่สามล้านค่ะ
แต่เขาจะมีพอร์ตของประหยัดภาษีนี่อีกประมาณ เจ็ดแสน ก็คือ หกแสนแปดหมื่น
อื
ประมาณ เจ็ดแสน
ม
นะครับ ยังมีพอร์ตของ อาร์ เอฟ แอล ที เอฟ อีกประมาณ สามล้านหก
จากการลงทุน
จากการลงเอา อาร์ เอฟแอล
ใช้เงินทั้งหมดไหมคะที่สองสองแสนเจ็ด
ไม่เอาตาม เอาตามนั่น
ใช้ตามสิทธิ์เฉยๆ
ตามสิทธิ์เฉยๆเขายังมีเงินเหลืออยู่นะ แต่เงินเหลือตรงนั้นเนี่ยผมไม่ยังไม่มาคิดนะ
ค่ะ
ถ้าเงินเหลือตรงนั้นไปฝากแบงก์หรือไปลงทุนก็ยังได้เพิ่มอีกนะครับเอาแค่
ค่ะ ค่ะ นี่เฉพาะใช้ตามสิทธิ์ที่สามารถเวฟคืนจากสรรพากรได้อืม
ใช้ตามสิทธิ์อย่างเดียว ใช่ครับใช่นะครับ ปรากฏว่าพอร์ตของเขาเนี่ยจากเดิมอยู่ที่ประมาณ สาม ล้าน
ค่ะ
พอร์ตเขาจะโตเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดล้านสอง เลย
อืม
เจ็ดล้านสอง แต่เขาต้องการผลตอบต้องการผลตอบแทนอยู่เท่าเดิมเลยอยู่ที่ประมาณ
เก้าแสนแปด
เก้าแสนแปด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอร์ตเจ็ดล้านสองสร้างผลตอบแทนที่ เก้าแสนแปด ต้องการผลตอบแทนแค่ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอง
ค่ะต่อปี
เป็นไปได้แล้วแต่มันอย่าลืมเงินเฟ้อเอาลงเงินเฟ้อบวกเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า
อืมมีโอกาส
แต่ก็ยังมีโอกาสแต่ก็ยังยากอยู่นิดนึง
อย่างค่ะอย่างน้อยอยู่
นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มขึ้นไปขยายอายุ
สี่สิบห้าปี
เป็นสัก สี่สิบห้า ปี วิธีการคิดเหมือนเดิมเลยนะครับ เขาต้องการผลตอบแทนทุกอย่างเนี่ยเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว
อื ม ซึ่งมีโอกาส
สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำได้ทำได้เลยกล้าพูดเลยนะครับว่าทำได้เลยโดยเฉพาะจากน้องของเขาเนี่ยทำได้เลยแต่จุดหนึ่งอยากจะขอบอกน้องนิดนึงอย่าลืมเรื่องบริหารความเสี่ยงด้วย
แน่ๆ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถึงแม้เขาตัวเขาเองเท่าที่ดูจากตอนนี้ไม่มีภาระก็ตามเนี่ยแต่โอเคเขาคงต้องมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู่นะครับแล้วตัวเขาเองเผื่อเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเขาไม่รู้
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมก็ไปซื้อประกงประกันอะไรเผื่อไว้หน่อยหนึ่ง
ม ค่ะ อย่างน้องคนนี้ถ้าดูเรื่องของเงินลงทุน
นะครับ
แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ตามสิทธิ์เนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อปีของเขาประมาณเท่าไหร่ได้คะคุณสาธิต
ถ้าตามสิทธิ์เลยนะครับคืออย่างนี้ถ้าตามสิทธิ์เลยเนี่ยคือในเรื่องของ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ นะครับ
ค่ะ
ใน แอล ที เอฟ แล้วกัน แอล ที เอฟ นี่เขาจะลงทุนได้ประมาณปีละประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท
อ๋อ ก็ยังมีเงินเหลืออีก
ก็ยังมีเงินเหลืออยู่อีกใช่ครับ
หนึ่งแสนกว่าบาท
แล้วใช่เพราะ
สองแสนสองหมื่นบาทด้วย
เขาเขาตอนนี้เขามีเงินเหลืออยู่เนี่ยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น
สองแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น ถ้ารวม อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ สมมติปีนี้เขาซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ เต็มสิทธิ์เลยนะ
เต็มเลยค่ะ
เขาจะใช้เงินซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ อยู่ที่ประมาณแสนกับ แปดพัน บาท
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาจะเหลืออยู่อีกประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
ค่ะ
ซึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเขาจะไปลงทุนอะไรก็ได้
หรือไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้เหมือนกันอ่า
ไปเที่ยวก็ได้อ่าใช่ครับแต่ถ้าเกิดสมมติในปีถัดไปถัดไปโอเคเงินออมตรงนี้อาจจะมันก็ต้องเพิ่มขึ้นตามสิทธิ์ตามรายได้ของเขาที่เขาเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อืมฮึ
ครับ
น่าสนใจมากๆเลยกับเคสนี้ แต่ว่าทิ้งท้ายก็คือเรื่องของบริหารความเสี่ยงนะคะซึ่งหนึ่งรูปแบบของการบริหารความเสี่ยงก็คือ
ใช่ครับ
asset allocation ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
คุณสาธิตแนะนำยังไงกับคนนี้คะ
คือ asset allocation ผมมองอย่างนี้นะครับก็คือว่าเรามองภาพระยะยาวเป็นหลักที่เมื่อมองภาพระยะยาวเป็นหลักเพราะเราก็ต้องมีตะกร้าไว้ใบหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งในตัว asset allocation เนี่ยก็คือต้องจัดพอร์ตในทรัพย์สินที่หลากหลายอย่างเช่นมีหุ้นมีทองคำมีอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในกรณีของเงินสดสำหรับน้องคนนี้เนี่ยเงินสดผมมองไม่เยอะนะครับทีนี้ที่สองที่จะต้องมองต่อก็คือว่าเป้าหมายคือเป้าหมายของน้องคนนี้เนี่ยคืออายุสี่สิบห้าหรือสี่สิบเป็นอิสระทางการเงิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าหลังจากอายุสี่สิบห้าหรือสี่สิบเขาจะใช้ชีวิตบนเงินก้อนนี้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอร์ตของการลงทุนนับจากจุดนี้ไปจนถึงอายุสี่สิบหรือสี่สิบห้า
ค่ะ
ต้องเน้นโตอย่างเดียวเลย
อื
อย่าไปเน้นปันผล
ม ค่ะ
นะครับเพราะการมีปันผลออกมานี่ทำให้เงินมันไม่โต
ค่ะ
โตโตช้ากว่าที่ควร
อือฮึ
เพราะฉะนั้นต้องเน้นให้มันโตอย่างเดียวแต่หลังจากอายุสี่สิบห้าปุ๊บค่อยไปเน้นในเรื่องของโตด้วยเอารายได้ออกมาด้วยเพราะว่าเพราะถ้าเกิดเน้นโตอย่างเดียวเดี๋ยวไม่มีเงินออกมาใช้เพราะฉะนั้นจะต้องมองสองแบบครับ
ปันผลด้วย ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดสรรเงินลงทุนให้เหมาะสมกับระยะเวลาของตัวเขาเองด้วยนะคะซึ่งตอนที่ยังมีแรงยังทำงานอยู่นะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะลงทุนได้แล้วก็หวังผลตอบแทนให้บริษัทเนี่ยโตต่อเนื่องในเรื่องของหุ้นนะคะ
ครับ
ทีนี้พอเห็นรูปแบบของการลงทุนที่คุณสาธิตแนะนำแล้วนะคะคำถามหนึ่งที่มักได้รับมาก็คือ พอรู้แล้วว่าต้องลงทุนหุ้นเท่าไหร่ลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นเท่าไหร่ทองคำแต่ว่าจะไปลงทุนต่อได้อย่างไร
อืม
เช่นมีหุ้นแนะนำหรือเปล่ากองทุนหุ้นไหนดี
อ๋อครับ
คุณสาธิตมีมุมมองอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับ คืออย่างนี้แล้วกันนะครับคือถามว่าหุ้นตัวไหนดีเนี่ยถ้าบอกเป็นตัวเลยเนี่ยจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับภาวะตัวที่ดีอาจจะดีวันนี้แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ดีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเอาหลักๆที่ผมใช้ลงทุนส่วนตัวแล้วกันนะครับสิ่งที่ผมจะดูก็คือว่าผมจะดู อนาคตก่อนเพราะการลงทุนคือการมองไปในอนาคต
ค่ะ อือฮึ
โดยใช้ข้อมูลในอดีตเป็นตัวประกอบเป็น
support
support เฉยๆ
ค่ะ
เมื่อเราขับรถเรามองไปอนาคตเราไม่ได้มองมองกระจกหลังนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามองไปอนาคตปุ๊บอันแรกเลยก็คือดูว่าเศรษฐกิจในปีต่อไปเนี่ยโตไหนเศรษฐกิจมันจะไปทางด้านไหนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเศรษฐกิจในปีนี้เราเรารู้อยู่แล้วหรอกปีนี้รัฐบาลมีโครงการลงทุนเยอะ เพราะฉะนั้นพวกก่อสร้างดี วัสดุก่อสร้างดี สินเชื่อ พวกแบงก์อะไรต่างๆจะดีอ่าพวกนี้เราคือพอพอดูได้คร่าวๆแต่เมื่อเราดูตรงจุดนั้นเสร็จปุ๊บโดยสไตล์ผมเองเนี่ยผมชอบลงทุนแบบ
ค่ะ
safe safe
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะลงทุนในกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำ
ค่ะ
ในตลาดในอุตสาหกรรมนั้นๆ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการลงทุนในในผู้นำเนี่ยอย่างน้อยมันก็สายป่านและแรงอึดมันจะเยอะกว่าเวลามันเกิดมีอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้น
อือฮึ
แต่เมื่อเรามองว่าเราจะลงทุนใน sector ไหนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราหากลุ่มได้แล้วสาระถัดมาที่ผมจะดูต่อก็คือมาดูว่าผลตอบแทนเป็นยังไง ผมก็จะดูพวกเกี่ยวกับไปดูงบการเงิน
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยหาได้ในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์จะมีอยู่แล้วเราก็จะดูงบการเงินเปรียบเทียบในแต่ละปีเลยว่า growth ของงบการเงินเป็นยังไงบ้าง story ของเขาเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ ค่ะ
เมื่อดูงบการเงินมีกำไรดีหนี้สินไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่ปุ๊บเราก็มาดูต่อแล้วดู อาร์ โอ อี
อืม
แพงไปหรือเปล่า อาร์ โอ อี ที่ผมดูส่วนใหญ่ผมจะมองไม่อยากให้เกิน ยี่สิบ ยี่สิบเท่า
อืม ค่ะ
ในโทษที พี อีพีอี
พี อี ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ไม่ให้เกิน ยี่สิบเท่าแต่ อาร์ โอ อี เนี่ยให้เกิน สิบ
ค่ะ
นะครับ เพราะ อาร์ โอ อี ผมมองว่าอย่างน้อยมันการลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นมันน่าจะสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อย่างต่ำแต่
อืม
พี อี อย่าเกิน ยี่สิบ
ค่ะ
เพราะ พี อี อย่าเกิน สิบ เพราะอะไร เพราะว่าผมมองว่าถ้าเรา E ตั้งสลับกันเอา E ตั้งหารด้วย P นะครับ เอาราคาเอาผลตอบแทนตั้งหารหารด้วยต้นทุนที่เราจ่ายเนี่ย
ผลตอบแทน ราคา
ถ้าเอา ยี่สิบ เท่านี่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับฝากแบงก์โอเค มันยังโอเคกว่า
อื
มันยังพอรับความเสี่ยงได้ถ้าในหุ้นที่ดีเรายังพอประเมินอย่างอื่นได้
ม ค่ะ
ผมก็จะเลือกตรงนี้แล้วก็ดูเรื่อง dividend yield
ค่ะ
ว่าเงินปันผลสักเท่าไหร่ ก็มองสักประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คือเวลาเราจากการคัดกรองพวกนี้มาเรื่อยๆเราก็จะหาหุ้นกลุ่มนั้นได้
ค่ะ
แต่จุดหนึ่งเวลาลงทุนพวกนี้นะครับต้องบอกพวกเรานิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมมีคำขวัญอยู่ในใจเลย อย่ากลัวตกรถไฟ
อือฮึ
คือถ้าเราเลือกหุ้นได้เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวตกรถไฟว่ากลัวซื้อช้าเกินไปหรือว่าอะไรต่างๆอย่าไปกลัวตกรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็นว่าหุ้นแพงเกินไปแล้ว รอมันก็ได้
ค่ะ
เพราะยังไงมันเดี๋ยวมันก็ลงมา
อือฮึ
กลัวอย่างเดียวคือกลัวขึ้นรถผิดขบวนดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
นี่คือมุมมองที่นำมาฝากนะคะจากคุณสาธิตบวรสันติสุขนะคะซี
ครับ ครับ
เอฟ พี แล้วก็ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารเกียรตินาคินเคสนี้นะคะ ก็จะได้รับหนังสือนะคะจากสมาคมนักวางแผนการเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราส่งคำแนะนำนะคะของคุณสาธิตไปให้ที่บ้านเช่นเคยด้วยวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมแบ่งปันมุมมองกับเรา
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าอยากมั่งคั่งทางการวางแผนด้วยนะคะ ก็สามารถส่งเคสของท่านมาได้นะคะ ตามรายละเอียดที่เราขึ้นไว้บนหน้าจอค่ะ ข้อมูลที่ต้องการมี สอง ส่วน หนึ่ง ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เขียนมาให้ละเอียดที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รายได้เงินเดือนค่าใช้จ่ายเงินเหลือเก็บนะคะ หรือว่าสินทรัพย์หนี้สินต่างๆ และส่วนที่สองนะคะก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะว่าคือโจทย์ที่เราจะตอบให้คุณเป้าหมายทางการเงินนะคะ ส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นนะคะ สิรัตยา at set dot or dot th ใช้หัวข้อวางแผนการเงินนะคะ แล้วก็ติดตามว่าเคสของท่านจะได้รับการออกอากาศวันไหนได้ทาง Facebook Fanpage ค่ะ Smart Money Underscore Money Channel ค่ะ มาร่วมวางแผนการเงินด้วยกันนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ